สวัสดีครับ ก็วิธีเปลี่ยนหางเสือของผมง่ายๆนะครับ ก็คือว่า สลิงฝั่งตัวยึดหางเสือนะครับ อันนี้ก็คือจะบิดงอแล้วนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรา เอาด้านไอ้ตัวที่ว่ามีรอยคมนะครับ ดึงสวนเข้าไปในท่อนี่ท่ออาจจะเสียหายได้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีตัดเลยนะครับ ตัดออกนะครับ แล้วก็ดึงออกไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ จะร้อยจากด้านหน้านะครับ มาด้านหลังใหม่นะครับ ครับ อันนี้ก็ตัดออกนะครับ เพราะถ้าเกิดเราดึงย้อนไปแบบนี้ ด้านที่มีคมครับ มันก็จะไปปาดท่อเอานะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ก็ ด้านหน้านะครับ ซูมแป๊บ ครับ ด้านหน้าเราก็จะใช้วิธีสาวออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เนี่ย ถ้าสมมติว่าพี่ๆกลัวจำไม่ได้นะครับ ก็คือ ลักษณะนะครับ ก็คือร้อยจากด้านหน้าไปนะครับ แล้วก็ร้อยล่างจะมีเป็นรูแล้วอยู่นะครับ แล้วก็ ร้อยเข้าห่วงนะครับ ห่วงแล้วก็แทงเข้าตัว ท่อเข้าไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ไปยึดกับหางเสือนะครับ นี่ครับ ก็ดึงออกเลยนะครับพี่ๆ อาจจะถ่ายได้ไม่ชัดนะครับ พอดีวันนี้ เด็กๆติดเรียนกันนะครับ ส่วนสลิงเวลาส่งไปนะครับ ก็จะเป็นเซตแล้วก็ความยาวมาตรฐานเลยนะครับพี่ๆ ครับ อันนี้ด้านปลายนะครับ ด้านปลายก็พันเป็น ตัวเทปไว้แล้วนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราแหย่หรือว่าเราร้อยท่อเข้าไปนะครับ มันจะได้ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ทีละข้าง ของลำนี้ก็จะเป็น Big Fish 105 นะครับ ก็คือ หางเสือฝืดนะครับ ก็หลักๆก็คือมาจาก ตัวสายนะครับ เริ่มสึกแล้วก็เริ่มมีคมแล้วนะครับ ครับ ก็นี่เลยนะครับร้อย ตามทางเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเร่งนะครับ ให้ สายตึงนะครับ นะครับ แล้วก็ร้อยมาอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ร้อยกลับมา นี่ครับแล้วก็ ดึงสายเข้ามานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านปลายกันนะครับ ด้านปลายก็นะครับพอเราดึงมาปุ๊บ มันก็จะเขาก็จะทำเป็นห่วงไว้นะครับมันก็จะเป็นเหมือน stopper ตรงนี้นะครับก็จะล็อกเอาไว้ล็อกสายปลายสายเอาไว้นะครับ ทีนี้ครับต้องมาลุ้นแล้วครับว่ารูจะตันหรือเปล่านะครับพี่ๆมาดูกันครับอันนี้เราก็ร้อยไปตามท่อนะครับ ก็เคลียร์สายให้ดีครับแล้วก็ค่อยๆร้อยเข้าไปนะครับ ออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูปลายด้านท้ายกันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ นี่ฮะ อันนี้พอเราร้อยมานะครับก็คือว่าเราร้อยตามท่อเดิมมาครับอันนี้รูไม่ตันนะครับเราก็จะ เป็นสายโผล่มานะครับก็ทำทีละข้างครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะไปร้อยด้านซ้ายต่อนะครับพี่ๆแล้วก็ ผมจะมา เล่าให้ฟังว่าวิธียึดแล้วก็ตั้งหางเสือให้ตรงทำยังไงนะครับ ครับอันนี้ ผมก็มาร้อยด้านซ้ายมือต่อนะครับ นะครับร้อยไปตามท่อครับมันก็จะไปออกด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ถ้าแบบพอทำปุ๊บนะครับถ้าช่วงเริ่มทำแรกๆนะครับก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับพี่ๆ แต่ว่าพอทำคล่องๆนะครับก็แป๊บเดียวนะครับอันนี้ก็มาดูกันนะครับว่า สาเหตุที่ว่าทำให้สลิงนะครับฝืดเพราะว่า ลำนี้ครับที่ว่าใช้หลักๆก็คือเป็นทะเลเลยครับนะครับอันนี้พวก น้ำเค็มก็จะเข้าไปตามสายครับแล้วก็ ทำให้ขึ้นสนิมนะครับแล้วก็ ตัวปลอกนี่แตกนะครับแล้วก็มันจะเป็น ขุยสลิงออกมาครับทำให้เวลาเหยียบ หางเสือนี่จะฝืดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสลิงเก่านะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวเอาไปทิ้ง นะครับส่วนตัวสลิงใหม่นะครับอันนี้ก็ลื่นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ นี่นะครับลักษณะเนี่ยพอเราร้อยมาแล้วนะครับพี่ๆสลิงมันก็จะเหลือเศษประมาณหนึ่งนะครับ ก็วิธีก็คือว่าวิธีตั้งนะครับ ก็คือ เราใช้ นะ อันนี้เราตั้งหางเสือนะครับก็คือว่าให้ตรงแล้วครับแล้วก็ตัว บังคับหางเสือเนี่ยก็คือเราตั้ง ให้ตรงนะครับทั้งคู่นะครับพี่ๆวิธีตั้งให้ตรงก็คือว่าเราดึงสลิงนะครับ ดึงสลิงจนกระทั่งไอตัว เท้าบังคับหางเสือนะครับให้มันตั้งตรงนะครับ เวลาเหยียบปั๊บก็คือมันจะเลี้ยวซ้ายเหยียบปั๊บก็จะเลี้ยวขวามันจะคืนกลับได้เลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวมาดูกันอีกขั้นตอนนะครับ ครับผมทีนี้พอเราร้อยสลิงเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับเราก็ มาคลายน็อตหกเหลี่ยมตัวยึดสลิงนะครับ อันนี้มีคมนะครับพี่ๆถ้าแบบเวลาเราทิ้งเนี่ย อาจจะทิ้งใส่เป็นเหมือนใส่เป็นขวดก็ได้ครับพวกขวดน้ำอัดลมเก่าขวดน้ำเก่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาพี่ๆที่เขาเก็บขยะอะไรพวกนี้อาจจะโดนบาดได้นะเนี่ยพวกคมพวกนี้ครับ อันนี้พอเราถอดแล้วก็ต้องทิ้งให้เป็นที่ด้วยนะครับบางทีเดี๋ยวเหมือนคนในครอบครัวเรานะครับอาจจะมาเหยียบนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุครับ หลังจากนั้นนะครับพี่ๆพอถอดสายเก่าออกก็ร้อยสายใหม่เข้ามานะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมตั้งแป๊บหนึ่งฮะเมื่อกี้มัว ตัวเนี้ย อันนี้คือระยะตรงแล้วนะครับก็คือระยะ center ตรงของหางเสือแล้วนะครับ เราก็จะเหลือปลายไว้ประมาณหนึ่งนะครับอันนี้ก็พอเสร็จแล้วก็ขันล็อกเลยนะครับ ก็ยังไม่ต้องแน่นมากนะครับเผื่อเดี๋ยวตั้งไม่ตรงปุ๊บเราจะได้คลายสายแล้วสาย สลิงจะไม่ช้ำนะครับ ก็ ด้านซ้ายก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับไม่ใช่เหมือนเดิมเหมือนกัน ครับผม พอคลายออกแล้วนะครับ สำคัญที่สุดครับก็เน้นอีกทีนะครับก็คือ สลิงมีคมนะครับเราก็นะครับดูใกล้ๆครับก็จะมีคมพวกนี้บางทีเราไปเผลอทิ้งไว้กับพื้นหรืออะไรเงี้ยครับคนในครอบครัวเราอาจจะเหยียบได้นะครับแล้วก็ ถ้าจะทิ้งขยะก็ใส่ในขวดน้ำเก่าอะไรพวกนี้ก็ได้ครับพี่ๆเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับเวลา พี่ๆที่เขามาเก็บขยะของเทศบาลอะไรพวกนี้ครับอาจจะโดนบาดได้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับทั้งสองข้างนะครับ นะครับร้อยไม่ยากครับ ช่วงแรกก็จะติดตัวนี้นิดหนึ่งนะครับติด อาจจะมีพวกขี้เกลืออะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้คลายปั๊บก็ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือผมตั้งนี่ก็คือว่าหางเสือนี่ตรงแล้วนะครับ แล้วทีนี้วิธีเช็คนะครับว่าเราตั้งตรงหรือยังนะครับเดี๋ยวสักครู่นะพี่ๆล็อกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาโทรศัพท์ออกจากคอนะฮะ ครับทีนี้เดี๋ยว มาลองทดสอบด้วยนะครับว่าเราตั้งหางเสือตรงหรือเปล่านะครับก็นะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัวบังคับหางเสือนะครับ ก็เดี๋ยวดูด้านท้ายนะครับ อันนี้เดี๋ยวซ้ายครับสุดครับ ตั้งตรงครับผม เดี๋ยวขวา อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราตั้งหางเสือเสร็จแล้วนะครับพี่ๆพอตั้งตรง ครับหลังจากเราตั้งสลิงหางเสือตรงแล้วนะครับก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเราต้องล็อกนะครับ ล็อกสลิงให้แน่นนะครับพี่ๆครับก็ล็อกด้วยหกเหลี่ยมนะครับ พอดีวันนี้ ตากล้องประจำตัวติดเรียนนะครับเลย ต้องใช้ตัว เมาส์นะครับเมาส์ติดคอถ่ายครับอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ต้องขออภัยนะครับ นี่ต้องล็อกให้แน่นเลยนะครับพี่ๆการรูดนะครับเวลาออกทริปเนี่ยต้อง พวกนี้ครับต้องมั่นใจครับนี่ฮะอ่ะแน่นละ สักครู่นะฮะตัวนี้ใช้เวลานิดนึง จริงๆถ้าเป็นหกเหลี่ยมตัว T จะขันง่ายหน่อยนะครับ พอเป็นตัว L แล้วก็มันจะขันยากนิดหนึ่งครับโดยเฉพาะ เราจะต้องเหมือนถ่ายรูปไปด้วยนะครับ นะฮะ ครับผม อ่ะอยู่ละ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับกรรมวิธีหนึ่งก็คือว่าไอ้ตัว น็อตล็อกหางเสือตรงนี้นะครับพี่ๆสักครู่ฮะ ตัวนี้ครับก็คือว่าอันดับแรกนะครับเราขันให้แน่นเลยนะพี่ๆครับขันให้แน่นๆเลยนะครับ ให้ล็อกเลยนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือล็อกตายเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ตัว เดี๋ยวตัวนี้ผมตั้งตรงนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะเข้าใจผิดนะฮะ ถ้าสมมติว่าเรา ล็อกตายเลยนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คือด้านขวานะครับอันนี้ผมล็อกตายเลยนะครับด้านซ้ายนี่ก็คือให้ฟรีตัวนิดหนึ่งนะครับ ให้ตัวได้ก็คือว่า เวลาพี่ๆเลี้ยวเข้าไปนะครับเลี้ยวไปเรื่อยๆแต่ว่าตัว เนี่ยเปรียบเทียบซ้ายกับขวาครับ ขวานี่คือล็อกตายนะครับ พอเราเลี้ยวไปบ่อยนะครับสลิงเนี่ยพอมันบิดไปเรื่อยบิดไปเรื่อยครับมันก็จะทำให้สลิงตรงนี้นะครับขาด นะครับสลิงขาดแต่ว่า ถ้ามันให้ตัวได้นะครับเวลาเราเลี้ยวเนี่ย ก็คือตัว น็อตล็อกหางเสือเนี่ยล็อกสลิงหางเสือมันจะหมุนตามครับ ทำให้สลิงไม่บิดงอนะครับ ก็ สลิงอายุการใช้งานก็จะยาวนานนะครับโอกาสที่สลิงขาดจะไม่มีนะครับ อ่ะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ต้องคลายนะครับต้องคลายออกนิดหนึ่งครับเพื่อให้ตัวแต่ว่า ถ้าถามว่าจะหลุดหรือเปล่าตัวนี้จะเป็น not safety นะครับพี่ๆนะฮะ นี่ต้องให้ตัวได้แบบนี้นะครับ อ่ะหลังจากนั้น เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก่อนจบงานนะครับเราก็จะใส่หัวร่มนะครับ เราก็จะใส่หัวร่มอันนี้เวลาพี่ๆซื้อสลิงเปลี่ยนหางเสือไปแล้วนะครับ เขาก็จะแถมนะครับเป็นหัวร่มมาให้ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นอุปกรณ์อยู่ในเซตอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็คือสลิงเนี่ยเราจะตัดเผื่อชายไว้นิดนึงนะครับ เผื่อแบบว่าเราตั้งไม่ตรงหรืออะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก15เซนครับแล้วก็ตัด ครับผมพอตัดเสร็จก็ เศษสลิงนะครับต้องทิ้งให้เป็นที่นะครับพี่ๆเพราะว่า เน้นอีกทีครับสลิงมีความคมนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่หัวร่มเข้าไปครับ ใส่หัวร่มเข้าไปนะครับพี่ๆ แล้วก็ใช้ครีมบีบนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่หัวร่มนะครับ เวลาเรามาล้างเรือหรืออะไรเงี้ย โอกาสพลาดสูงเลยนะครับ ที่ว่าสลิงจะบาดมือเรานะครับ พี่ๆเรียบร้อยแล้วฮะ ส่วนอีกข้างก็เหมือนกันนะครับ ก็เหลือประมาณ 15 เซนครับ ได้ระยะแล้วก็ประมาณเอาตัดนะครับ